ที่นอนของน้องนะครับ เมื่อบอสต้องการก็ต้องให้เขาอะนะครับผม เนี่ย ที่นอนของน้อง พี่สาวอยากได้ก็ขัดใจไม่ได้นะครับ สุดท้ายเราก็ต้องให้เขา เนี่ยนะครับ เนี่ยที่นอนน้องเนี่ยบอสยึดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อื้อฮือ สบายมากเลยนะครับเนี่ย เนี่ย บอสเอาที่นอนของน้องไปแล้วนะครับ ทำไงดีล่ะทีนี้ สบายไหมลูก สบายสุดๆเลยใช่ไหม อื้อฮือ ดูจากการนอนนะไม่ต้องพูดเลยนะครับเนี่ย น่าจะสบายสุดๆเลยนะครับ ทีนี้บอสเอาไปนอนแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ให้เป็นของบอสไปเลยนะครับเนี่ย ส่วนน้องก็ต้องไปนอนที่นอนกับแม่นะครับผม เพราะว่าบอสเราเอาที่นอนของน้องไปแล้วนะครับ แล้วมีหมอนข้างให้ด้วยนะเนี่ยฮะ เนี่ยหมอนข้างเนี่ย ชอบไหมลูก โอ้โห จริงๆเลย สบายเลยทีนี้ เพราะว่าปกติเนี่ยบอสเราก็จะมีที่นอนประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้เขามีที่นอนใหม่แล้วนะครับผม โอ้โห แล้วดูจากการนอนนี่น่าจะชอบมากเลยนะครับ ดูสิครับเนี่ย โอ้โห เอาผ้าห่มด้วยไหม ฮะลูก เอาผ้าห่มด้วยไหม เดี๋ยวจะเอาผ้าห่มให้ด้วย เอาไหม โอ้โห สบายจริงๆเลยนะครับเนี่ย บอสเราเนี่ย ที่นอนของน้องก็ยึดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้น้องก็ต้องไปนอนที่นอนใหญ่กับแม่นะครับเนี่ย เพราะว่าที่นอนของน้องเนี่ย เราให้บอสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บอสแย่งที่นอนน้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวให้บอสนอนดีกว่า ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมแล้วก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้บอสฟูฟูด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้บอสนอนดีกว่าครับผม ไปแล้วนะครับ